วันนี้เราจะมาทำยำเส้นแก้วกินกันนะคะ แต่ว่าน้ำเบสของเราหมดค่ะ ก็คือเราต้องมาเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะทำน้ำยำไว้ก่อนค่ะ ก็เป็นน้ำยำคือน้ำเบสน้ำยำได้ทุกอเนกประสงค์เลยนะคะ โคตรยำหรือใส่ส้มตำอะไรได้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนของเราสูตรของเราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งกิโลกรัมต่อสุราสองขวดนะคะ น้ำตาลเนี่ยต้องใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพื่อความหอมเนาะหนึ่งกิโลกรัมต่อสุราสองขวดนะคะ หรือจะใส่เป็นน้ำเปล่าก็ได้ น้ำเปล่าก็ใส่ขวดหนึ่งหก หกซีซีใช่ไหมหกขวดเล็กอ่ะประมาณนั้นแหละ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยจะใส่น้ำเปล่าหรือจะใส่โซดาก็ได้ แต่ที่เราใส่โซดาเนี่ยหนึ่งเพราะว่าเราจะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ เพราะว่าทำกินกันหลายๆวันหรือเป็นเดือนก็ยังใช้ได้นะคะ เพื่อหนึ่งใส่โซดามันจะได้ไม่คืนตัวนะคะ ทุกคนสีสันมันก็จะได้สวยงามเหมือนเดิมนะขั้นตอนของเราก็คือตามที่ในคลิปเลยค่ะ ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกปริมาณที่ใส่ก็ตามภาพได้เลยนะคะ ก็คือน้ำมะขามขวดเล็กนะคะสามร้อยกรัมนะคะโซดาขวดเล็กสองขวดค่ะ ก็เกลือหนึ่งช้อนชาชูรสสองช้อนชา แล้วก็น้ำปลาอยากให้ใช้เป็นน้ำปลาอย่างดีนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรเพื่อความหอมค่ะ ใส่สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนให้น้ำตาลมันละลายให้หมดก่อนนะแล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องเคี่ยวนานไม่ต้องเคี่ยวไม่ต้องตุ๋นอะไรนานนะเอาแค่แบบน้ำตาลมันละลายแล้วเราก็ปิดไฟ รอให้มันเย็นค่ะ พอมันเย็นแล้วเราก็มาปั่นนะคะ ปั่นเพื่ออะไรปั่นเพื่อให้สีสันสวยงาม ให้สีน้ำตาลจะได้ออกเป็นสีคาราเมลนะคะ เวลาเอามายำน้ำยำก็จะสวยงาม เวลาเอามาใส่ส้มตำส้มตำก็จะสวยงาม แล้วก็ฉ่ำๆออก จะได้ดูน่ากินน่ากินนะคะนะคะ
อันนี้
ก็จะทำประมาณนี้เลยที่เราใส่พอเหมาะพอควรนะคะ
ส่วน
คือชิมแล้วอร่อยค่ะ รสชาติอร่อย กินเล่นๆยังอร่อยเลยนะคะ แล้วบอกว่ากลิ่นเขาเนี่ยหอมมากหนึ่งหอมมะขาม หอมน้ำปลา หอมมะพร้าวนะคะ แค่โดนความร้อนของเขากลิ่นขึ้นมานี่หอมแล้วค่ะ เอาไปยำไปทำขาย คือเตรียมพร้อมทำขายก็คือโอเคอะค่ะเนาะอันนี้เราทำกินเองนะ เราอร่อยเหมือนซื้อกินเลยอะ เห็นไหมสีสันสวยงามไหมคะทุกคน